สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวด่วนสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางเพจดังได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่า บอสบิ๊กฟ้องใคร ห้า ล้านบาทนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กฟ้องใคร ห้า ล้าน หลังจากสงสัยมานาน ล่าสุดเปิดเผยแล้ว ฟ้องผู้หญิงคนนี้ เอฟ ซี ลั่น สมควรแล้ว ปาดพี่น้องแม่นผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้ใดน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับทางเพจอีกี้นะครับพี่น้องเพจอีกี้ของแท้นะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แล้วกับเป็นการแชร์เพจนะครับ เป็นเพจอีป้าข้างบ้านนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์คลิปนะครับก็คือว่าง่ายๆเป็นทาง ป้าข้างบ้านนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาพูดนะครับ ออกมาเว้านะครับสองประเด็นนะครับพี่น้องก็คือว่า บอสบิ๊กยื่นฟ้องนะครับ ตอนนี้มีอยู่สองคดีนะครับ นั่นก็คือคดีนะครับ ยื่นฟ้อง เรื่องที่ดินนะครับพี่น้องก็คืออยู่เรื่องนกท้านั่นแหละครับพี่น้อง อันนี้คดีที่หนึ่ง ศาลรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นัดสืบพยานคือ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ก็คือเดือนหน้านี่แหละครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ศาลรับฟ้องแล้วเรียบร้อย แล้วก็อีกคดีหนึ่งนั่นก็คือคดีหมิ่นประมาทนะครับ คดีนี้บอสบิ๊กฟ้องหาล้านพี่น้องนะครับ ศาลรับฟ้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนนะครับ เพราะว่าแบบนี้พี่น้องมี เอฟ ซี พอเห็นโพสต์ของทางอีกี้แม่นบ่ครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็เลยไปคอมเมนต์ว่า เรารู้ ทั้งสามคนที่บิ๊กฟ้อง คาดเดานะครับ อันนี้เพิ่นเดานะครับพี่น้องบอกว่ามีครูผู้หญิงมีนักบวชตอนนี้ก็หมายถึงครูล้อนั่นแหละครับพี่น้อง และอดีตแฟนบิ๊กนะครับ แต่เพจอีกี้เขามาตอบพี่น้องชัดเจนนะครับ หลายๆคนที่สงสัยว่าเป็นครูรอไม่ใช่นะครับ เป็นครูผู้หญิงไม่ใช่ครับ เพจอีกี้บอกว่าตอนนี้บิ๊กฟ้อง พอพอคนเดียว ชัดเจนนะครับพี่น้องบอสบิ๊กเพิ่นฟ้องสองคดีนะครับ คดีที่ดินและคดีหมิ่นประมาทห้าล้าน เพจอีกี้บอกเลยว่าตอนนี้บอสบิ๊กฟ้องพอพอคนเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่บอสบิ๊กฟ้องคดีหมิ่นประมาทไม่ใช่คนอื่นคนไกลครับ คนที่หลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยว่านั่นแหละครับ อักษรย่อนะครับ สั้นๆ พอพอนะครับพี่น้อง เพราะว่าบอสบิ๊กเราก็เคยบอกอยู่ครับพี่น้อง เราก็เคยออกมาไลฟ์สดเราก็บอกอยู่ครับว่าคนที่เราฟ้องห้าล้าน เราสิฟ้องคนที่สามารถจ่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำใบ้และองค์ประกอบนะครับ คนที่สามารถจ่ายได้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับ ผู้หญิงที่บอสบิ๊กฟ้องชัดเจนคุณพอพอนั่นแหละครับนะครับผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว่าสู่ฟังนะครับ หลายๆคนนะครับ สงสัยมาโดนแล้วว่าเป็นผู้ใดนะครับ เป็นคู่ล้อหรือเปล่านะครับ จริงๆไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าอิกกี้ได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับ ผมบอกเลยว่าจากที่ติดตามเพจอิกกี้มานะครับ ถ้าข้อมูลบ่แน่นบ่ชัวร์แท้อิกกี้สิบ่โพสต์แล้วก็สิบ่ออกมาคอมเมนต์บอกแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ทางเพจอีป้าข้างบ้านนะครับ พี่น้องเพิ่นออกมาเว้าในคลิปเป็นบ่ครับนะครับค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าบอสบิ๊กฟ้องผู้หญิงนะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับก็สามารถเข้าไปเบิ่งคลิปได้นะครับ อันนี้ข้อมูลค่อนข้างที่สิน่าเชื่อถือมากๆพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ลองวิเคราะห์พิจารณาไปตามนะครับ พี่น้องนะครับว่า คนที่บอสบิ๊กฟ้อง ห้า ล้านหมายถึงใครนะครับ แต่เพจอีกี้บอกแล้วนะครับ ตอนนี้บอสบิ๊กฟ้องแค่คนเดียวนะครับ ก็คือคุณพอพอนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ